ปั๊มลมปั๊มเท้า
สำหรับเติมลมยางรถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์
หรือใช้เติมลมลูกบอลต่างๆๆ
ใช้งานง่ายสุด
วัสดุก็คุณภาพดีแข็งแรงทนทาน ขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาได้สะดวก ของดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาชอบก็จัดไป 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 ปั๊มลมปั๊มเท้า
สำหรับเติมลมยางรถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์
หรือใช้เติมลมลูกบอลต่างๆๆ
ใช้งานง่ายสุด
วัสดุก็คุณภาพดีแข็งแรงทนทาน ขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาได้สะดวก ของดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาชอบก็จัดไป